ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Adventure 12 แหล่งรวมข้อมูลเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่ รถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยียานยนต์ล้ำยุคที่คุณไม่ควรพลาด วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนตั้งตารอคอย Shark BYD 2026 ยานยนต์ที่กำลังเขย่าวงการรถกระบะด้วยดีไซน์สุดล้ำ เทคโนโลยีขั้นสูง และสมรรถนะการขับขี่ที่เกินความคาดหมาย Shark BYD 2026 คือความพยายามครั้งสำคัญของ BYD ในการบุกตลาดรถกระบะไฟฟ้าแบบเต็มตัว ด้วยรูปลักษณ์ที่ดุดันทรงพลังผสมผสานความทันสมัยและความบึกบึนไว้อย่างลงตัว Shark BYD ไม่ใช่เพียงแค่รถกระบะทั่วไป แต่คือรถกระบะที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีระดับพรีเมียมที่พร้อมตอบโจทย์ทั้งงานหนักและการขับขี่ในชีวิตประจำวันโครงสร้างภายนอกของ Shark BYD มาในสไตล์กระบะ 4 ประตูมีมิติตัวถังใหญ่โตกว้างขวาง แต่ยังคงความปราดเปรียวตามแบบฉบับรถพลังงานไฟฟ้า มาพร้อมเส้นสายที่เฉียบคมกระจังหน้าแบบปิดดีไซน์เฉพาะของรถ EV และชุดไฟหน้า LED แบบ Full Matrix ที่ให้ทั้งความสว่างและความดุดัน ด้านขุมพลัง Shark BYD ใช้มอเตอร์ไฟฟ้าคู่ให้กำลังสูงสุดกว่า 430 แรงม้าพร้อมแรงบิดทะลุ 700 นิวตันเมตรทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาไม่ถึง 5 วินาที ซึ่งถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะ การกระจายน้ำหนักและการควบคุมทำได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะ E4 ระบบช่วงล่างเป็นแบบอิสระทั้ง 4 ล้อพร้อมระบบถุงลมไฟฟ้าที่สามารถปรับระดับความสูงอัตโนมัติทำให้เหมาะทั้งการใช้งานบนถนนเรียบและทางลุยหนัก ภายในห้องโดยสารของ Shark BYD ออกแบบมาเพื่อรองรับทั้งความสะดวกสบายและการใช้งานแบบจริงจัง ด้วยเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าระบบแอร์แยกอุณหภูมิ 3 โซนพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมหน้าจอขนาดใหญ่ 15.6 นิ้วที่สามารถหมุนได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน รองรับระบบ BYDOS ใหม่ล่าสุด และสามารถสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยได้อย่างแม่นยำนอกจากนี้ Shark BYD ยังมาพร้อมระบบเชื่อมต่อขั้นสูงทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเสียง Dynaudio ลำโพงคุณภาพสูงถึง 12 ตัวให้ประสบการณ์ความบันเทิงระดับโรงภาพยนตร์ ระบบกล้อง 360 องศาความละเอียดสูงช่วยให้การถอยจอดเป็นเรื่องง่าย พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันและระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Shark BYD ยังใส่ใจเรื่องความปลอดภัยอย่างเต็มที่ด้วยระบบช่วยขับขี่ ADAS รุ่นล่าสุด ซึ่งประกอบด้วยระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัจฉริยะ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตา ระบบช่วยรักษาช่องทางจราจร และระบบเตือนการชนด้านหน้าและด้านหลัง ทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองเป็นไปอย่างปลอดภัยสูงสุด อีกหนึ่งจุดเด่นของ Shark BYD คือแบตเตอรี่ Blade Battery ขนาดใหญ่พิเศษรองรับการชาร์จไวทั้งแบบ AC และ DC Fast Charge ชาร์จจาก 50-80% ได้ในเวลาเพียง 30 นาทีระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จ 1 ครั้งอยู่ที่ประมาณ 600 กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันและเดินทางไกลได้สบาย นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชัน V2L ที่สามารถจ่ายไฟจากตัวรถไปยังเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นได้ เช่นหม้อหุงข้าวตู้เย็นหรือแม้แต่เครื่องมือช่างเหมาะสำหรับการตั้งแคมป์หรือใช้งานภาคสนาม สำหรับด้านการใช้งาน Shark BYD มีการออกแบบกระบะท้ายให้แข็งแรง ทนทานและสามารถบรรทุกของได้มากถึง 1 ตันมีจุดยึดสัมภาระหลายตำแหน่งพร้อมแร็กหลังคาแบบ built-in และช่องจ่ายไฟในกระบะท้ายที่รองรับเครื่องมือไฟฟ้าหลากหลายประเภท เหมาะกับทั้งงานก่อสร้างงานเกษตรกรรมหรือกิจกรรมกลางแจ้ง ระบบช่วงล่างและโครงสร้างตัวถังของ Shark BYD ได้รับการปรับจูนมาให้รองรับการบรรทุกหนักและเส้นทางทุรกันดารได้ดีเยี่ยม มีโหมดการขับขี่ให้เลือกมากถึง 7 โหมดไม่ว่าจะเป็นโหมดประหยัดพลังงาน โหมดธรรมดา โหมดสปอร์ต โหมดหิมะ โหมดโคลน โหมดทราย และโหมดลากจูงตอบโจทย์ทุกสภาพเส้นทางและทุกสถานการณ์ ดีไซน์ภายนอกของ Shark BYD ยังโดดเด่นด้วยล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วแบบลายพิเศษไฟท้ายแบบ LED light bar ที่พาดยาวเต็มความกว้างตัวรถเสริมภาพลักษณ์ความทันสมัยและดุดันในเวลาเดียวกัน สีตัวถังมีให้เลือกหลากหลายโดยเฉพาะสีฟ้าเข้มเมทัลลิกและสีเขียวมะนาวที่กำลังได้รับความนิยม BYD วางตำแหน่ง Shark ไว้เป็นรถกระบะพรีเมียมในราคาที่จับต้องได้คาดว่าราคาขายเริ่มต้นในไทยจะอยู่ที่ประมาณ 1.3 ล้านบาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ให้มาแบบจัดเต็ม Shark BYD ยังมีการรับประกันแบตเตอรี่นานถึง 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร และบริการหลังการขายผ่านเครือข่ายของ BYD ที่ครอบคลุมทั่วประเทศ สรุปแล้ว Shark BYD 2026 คือรถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่ที่ผสมผสานความล้ำสมัย ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีอัจฉริยะได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับผู้ใช้งานที่ต้องการรถกระบะที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องงานและไลฟ์สไตล์ หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ไม่เหมือนใคร นี่อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้และอยากติดตามรถรุ่นใหม่อื่นๆ อีกมากมาย ฝากกดติดตามช่อง Auto Adventure 12 ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ